สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญ ในซีรีส์หลักของเรา เราได้ติดตามมหาสงครามรามเกียรติ์ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงบทอวสาน เราทุกคนต่างจดจำได้ดีถึงต้นเหตุแห่งความแค้นที่เริ่มต้นจากยักษ์ล้างเท้านามว่านนทก ผู้ถูกเหยียบย่ำจนต้องตั้งสัตย์อาฆาตสาปแช่งองค์พระนารายณ์ให้ต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์เดินดิน นั่นคือปฐมเหตุที่ทำให้นนทกต้องมาเกิดเป็นทศกัณฐ์และพระนารายณ์ต้องอวตารมาเป็นพระราม แต่คุณรู้หรือไม่ครับว่า มีอีกหนึ่งคำสาปอีกหนึ่งแรงอาฆาตที่ผูกมัดโชคชะตาของทศกัณฐ์ไว้ ก่อนที่นนทกจะถูกปราบเสียอีก คำสาปจากสตรีผู้ถูกย่ำยีในอดีตชาติ ที่ตั้งสัตย์อธิษฐานไว้ด้วยเลือดและน้ำตาว่าข้าจะขอเกิดมาเพื่อเป็นเหตุแห่งการพินาศของเจ้า นี่คือเรื่องราวของต้นกำเนิดอีกด้านหนึ่งของนางสีดา เรื่องราวของสตรีผู้บำเพ็ญตบะ ผู้ซึ่งความบริสุทธิ์ของนางถูกทำลายลงโดยน้ำมือของจอมอสูร และนี่คือตำนานของนางเวทวดี ส่วนที่ 1 ปฐมบทอีกหนึ่งคำสาป เรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปไกล ในยุคที่ทศกัณฐ์เพิ่งจะได้รับพรแห่งความเกรียงไกล และกำลังท่องไปทั่วทั้งสามโลก ด้วยความทะนงตนในอำนาจที่ไร้ผู้เทียมทาน ณ ห้วงเวลานั้นเอง ในป่าลึกอันสงบเงียบแห่งหนึ่งของชมพูทวีป มีสตรีผู้หนึ่งกำลังบำเพ็ญตบะญาณอย่างแก่กล้า นางมีนามว่านางเวทวดี นางเวทวดีนั้นหาใช่สตรีธรรมดาไม่ นางคือธิดาของพระฤาษีผู้ยิ่งใหญ่ และได้อุทิศทั้งชีวิตเพื่อการบำเพ็ญเพียร นางสวดมนต์ภาวนา ทรมานร่างกาย ละทิ้งความสุขสบายทั้งปวง ด้วยเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวที่ตั้งมั่นอยู่ในใจ นางปรารถนาที่จะได้อภิเษกสมรสกับองค์พระนารายณ์มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้น นางบำเพ็ญเพียรมานานนับร้อยนับพันปี ร่างกายของนางซูบผอม แต่จิตใจนั้นกลับแข็งแกร่งดุจเพชร รัศมีแห่งตบะที่แผ่ออกมาจากร่างของนางนั้น สว่างไสวจนแม้แต่เหล่าเทวดายังต้องชื่นชม ป่าทั้งป่าดูราวกับจะสงบเงียบลง เพื่อร่วมอนุโมทนาในความมุ่งมั่นของนาง นางเวทวดีเฝ้ารอคอยวันที่องค์พระนารายณ์จะเสด็จลงมา และตอบรับในความรักอันบริสุทธิ์ของนาง โดยหารู้ไม่เลยว่า สิ่งที่กำลังจะเดินทางมาถึง หาใช่องค์เทพผู้เมตตาไม่ แต่เป็นจอมอสูรผู้มืดบอดด้วยตัณหา ส่วนที่ 2 เมื่อจอมอสูรมาเยือน ในวันหนึ่ง ขณะที่ทศกัณฐ์กำลังเหาะเหินผ่านพื้นป่าแห่งนั้น ด้วยความเมามันในอำนาจ สายตาทั้ง10คู่ของเขาก็พลันเหลือบไปเห็นแสงสว่างอันเจิดจ้าที่แผ่ออกมาจากอาสมเล็กๆ เบื้องล่าง ด้วยความสงสัยจอมอสูรจึงได้ร่อนลงมาดู และภาพที่เขาได้เห็นก็ได้จุดประกายความปรารถนาอันชั่วร้ายขึ้นในใจของเขาทันที เขามองเห็นนางเวทวดีที่กำลังนั่งเข้าฌานอยู่ แม้ร่างกายจะซูบผอมจากการบำเพ็ญเพียร แต่รัศมีแห่งความบริสุทธิ์และสิริโฉมอันงดงามที่ซ่อนเร้นอยู่นั้น ก็งดงามยิ่งกว่านางฟ้าตนใดที่เขาเคยพบเจอ ทศกัณฐ์ผู้มืดบอดด้วยกิเลสตัณหาไม่ได้สนใจในตบะบารมีของนาง เขาสนใจเพียงแค่ความงามที่เขาต้องการจะครอบครอง จอมอสูรเดินตรงเข้าไปหานาง ส่งเสียงหัวเราะเยาะเย้ยขัดจังหวะการเข้าฌานของนาง โอ้แม่นางผู้งดงาม เหตุใดจึงต้องมาทนทุกข์ทรมานบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าเช่นนี้ สู้ไปเป็นมเหสีของข้า ทศกัณฐ์ผู้เป็นใหญ่แห่งลงกาไม่ดีกว่าหรือ นางเวทวดีลืมตาขึ้นมองจอมอสูรเบื้องหน้า ด้วยสายตาที่สงบนิ่ง แต่แฝงไว้ด้วยความเด็ดเดี่ยว นางปฏิเสธในทันที ข้าได้อุทิศกายและใจนี้ให้แด่องค์พระนารายณ์แต่เพียงผู้เดียวแล้ว ท่านจงกลับไปเสียเถิด อย่ามารบกวนการบำเพ็ญเพียรของข้าเลย คำปฏิเสธนั้นแทนที่จะทำให้ทศกัณฐ์ล่าถอยกลับ ยิ่งเป็นการสุมไฟแห่งความพิโรธและความปรารถนาอันบ้าคลั่งของเขาให้ลุกโชนขึ้น ส่วนที่ 3 ตบะที่ถูกทำลาย ทศกัณฐ์ผู้ไม่เคยถูกผู้ใดปฏิเสธ เมื่อได้ยินวาจาอันแน่วแน่ของนางเวทวดี ก็บังเกิดโทสะอย่างรุนแรง บังอาจนัก สตรีเช่นเจ้ากล้าปฏิเสธข้าผู้เป็นถึงราชาแห่งยักษ์เชียวหรือ ในเมื่อเจ้าไม่อ่อนน้อมต่อข้าดีๆ ข้าก็จะบังคับเอา สิ้นเสียงตวาด จอมอสูรก็ได้ใช้พละกำลังอันมหาศาลเข้าจู่โจมนางเวทวดีในทันที เขาไม่สนใจเสียงร้องห้างปราม ไม่สนใจการขัดขืน และไม่สนใจในศีลธรรมใดๆทั้งสิ้น ความปรารถนาอันมืดบอดได้เข้าครอบงำจนกระทำการย่ำยีล่วงเกินสตรีผู้บริสุทธิ์ที่อุทิศตนเพื่อการบำเพ็ญเพียร นางเวทวดี ผู้ซึ่งร่างกายภายนอกอ่อนแอ มิอาจต้านทานพละกำลังของจอมอสูรได้ ตบะบารมีที่สั่งสมมานานนับพันปี ถูกทำลายลงในชั่วพริบตา ร่างกายของนางถูกทำให้แปดเปื้อน แต่หัวใจของนางนั้นแหลกสลายด้วยความอัปยศอดสู และความเจ็บปวดอย่างหาที่สุดมิได้ ความฝันที่จะได้ครองทูกับองค์พระนารายณ์บัดนี้ได้พังทลายลงแล้ว หลังจากที่ทศกัณฐ์ได้สนองตัณหาของตนจนพอใจแล้ว เขาก็หัวเราะเยาะเย้ย ก่อนจะเหาะทะยานกลับสู่กรุงลงกา ทิ้งไว้เพียงร่างอันบอบช้ำ และดวงใจที่แตกสลายของนางเวทวดีไว้เบื้องหลัง นางนอนนิ่งอยู่กับพื้นดิน น้ำตาไหลรินอาบสองแก้ม ความเงียบสงบของป่าถูกแทนที่ด้วยเสียงสะอื้นไห้ ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความอาฆาตแค้นที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ส่วนที่ 4 เปลวไฟแห่งคำสาป นางเวทวดีนอนนิ่งอยู่บนพื้นดิน นามพระเนตรที่เคยไหลริน บัดนี้ได้เหือดแห้งไปแล้ว เหลือทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า และความรู้สึกอัปยศอดสูที่กรีดลึกไปถึงดวงวิญญาณ ตบะบารมีที่นางสั่งสมมานานนับพันปี เพื่อหวังจะได้ครองคู่กับองค์มหาเทพ บัดนี้ได้ถูกทำลายลงจนหมดสิ้น ด้วยน้ำมือของอสูรผู้มัวเมาในตัณหา ความบริสุทธิ์ของนางถูกเหยียบย่ำ ความฝันของนางแหลกสลาย ความศรัทธาถูกท้าทาย ในวินาทีนั้นเอง ความเศร้าโศกก็ได้แปลเปลี่ยนเป็นเปลวไฟแห่งความโกรธแค้น ไฟที่ลุกโชนรุนแรงยิ่งกว่าไฟใด ๆ ในสามโลก นางไม่ได้โกรธโชคชะตา แต่นางโกรธและอาฆาตแค้นพญายักษ์ทศกัณฐ์ผู้พรากทุกสิ่งทุกอย่างไปจากนาง นางเวทวดีค่อยๆ พยุงร่างอันบอบช้ำของตนเองลุกขึ้น นางไม่ได้คิดที่จะมีชีวิตอยู่อีกต่อไป ร่างกายที่แปดเปื้อนนี้มิอาจใช้บูชาองค์พระนารายณ์ได้อีกแล้ว หนทางเดียวที่เหลืออยู่ คือการใช้ความตายเป็นเครื่องชำระล้าง และเป็นเครื่องมือในการล้างแค้น นางจึงได้รวบรวมพลังตบะเฮือกสุดท้ายที่มี สร้างกองไฟศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา เบื้องหน้านี่คือการบูชายัญครั้งสุดท้ายของนาง ไม่ใช่เพื่อขอพร แต่เพื่อสาปแช่ง ส่วนที่ 5 สัตว์สาปข้ามภพ นางเวทวดีในอาภรณ์อันขาดวิ่น ประทับยืนอยู่เบื้องหน้ากองไฟที่ลุกโชน เปลวเพลิงสะท้อนอยู่ในดวงตาอันแน่วแน่ ที่บัดนี้ปราศจากซึ่งน้ำตาโดยสิ้นเชิง นางพนมพระหัตถ์ขึ้นเหนือเสียก ก่อนจะเปล่งวาจาตั้งสัตย์ปฏิญาณอันน่าสะพรึงกลัว ให้เหล่าทวยเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งจักรวาลจงเป็นพยาน ข้าแต่ทวยเทพทั้งหลาย ข้านางเวทวดี ขออุทิศชีวิต ตบะบารมีและความบริสุทธิ์ที่ถูกทำลายเป็นเครื่องบูชา บัดนี้ข้าขอสาปแช่งพญายักษ์ทศกัณฐ์ผู้ย่ำยีข้าด้วยอำนาจแห่งสัจจะนี้ ขอให้ข้าได้ถือกำเนิดขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อเป็นเหตุแห่งความพินาศย่อยยับของมัน และวงตระกูลของมันทั้งหมด นางเวทวดีกล่าวต่อไปด้วยเสียงอันดังก้องกังวาน ในเมื่อมันปรารถนาในร่างกายของข้า ชาติหน้าร่างกายของข้าก็จะเป็นชนวนเหตุที่นำพามันไปสู่ความตาย และด้วยตบะที่ข้าบำเพ็ญมาเพื่อองค์พระนารายณ์ข้าขอตั้งจิตอธิษฐานว่าจะขอเกิดมาโดยมิได้อาศัยครรภ์ของมารดา ข้าจะขอเกิดมาจากผืนดินอันบริสุทธิ์ เพื่อรอวันที่องค์พระนารายณ์จะอวตารลงมา และร่วมกันชำระแค้นครั้งนี้ สิ้นเสียงสัตย์สาปนั้น นางเวทวดีก็ได้ก้าวพระบาทเดินเข้าสู่กองไฟที่ลุกโชน เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์โหมกระหน่ำเผาผลาญร่างของนาง จนมอดไหม้เป็นเถ้าธุลี ทิ้งไว้เพียงคำสาปที่ผูกมัดโชคชะตาของจอมอสูรไว้ชั่วนิรันดร์ ส่วนที่ 6 จากเถ้าธุลีสู่ครรภ์ปฐพี เปลวเพลิงได้มอดดับลงแล้ว แต่ดวงจิตอันแรงกล้า ความอาฆาตแค้นของนางเวทวดีหาได้ดับสูญตามไปไม่ ดวงจิตนั้นได้ลอยขึ้นสู่เบื้องบน ไปสู่ทิพยสถาน ณ เกษียรสมุทร องค์พระนารายณ์ผู้ซึ่งนางเวทวดีเฝ้าบูชามาตลอดชีวิต ได้ทอดพระเนตรเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด พระองค์ทรงรับรู้ถึงความรักอันบริสุทธิ์ และความทุกข์ทรมานที่นางได้รับ ในขณะเดียวกัน องค์พระแม่ลักษมี อัครมเหสีแห่งองค์พระนารายณ์ก็ทรงรับรู้ถึงสัตย์ปฏิญาณ และความภักดีของนางเวทวดีเช่นกัน และในเมื่อองค์พระนารายณ์ได้ทรงมีพันธสัญญาที่จะต้องอวตารลงไปเป็นพระราม เพื่อปราบนนทกที่กลับชาติมาเกิดเป็นทศกัณฐ์อยู่แล้วนั้น องค์พระแม่ลักษมีจึงทรงตัดสินพระทัยที่จะอวตารลงไปเพื่อเป็นคู่ครองของพระองค์ และเพื่อสานต่อสัตย์สาปของนางเวทวดีให้สำเร็จลุล่วง ดวงจิตอันบริสุทธิ์ของนางเวทวดีจึงได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกับดวงจิตแห่งองค์พระแม่ลักษมี รอคอยเวลาที่จะจุติลงสู่โลกมนุษย์ แต่ด้วยคำอธิษฐานที่ว่าจะมิได้เกิดจากครรภ์มารดา ดวงจิตอันศักดิ์สิทธิ์นี้จึงมิอาจถือกำเนิดขึ้นมาอย่างทารกทั่วไปได้ ดวงจิตนั้นจึงได้ลอยลงมาสู่ผืนปฐพี สถิตอยู่ในผอบทองคำ ฝังตัวอยู่ใต้ผืนดิน ณ กรุงมิถิลา รอคอยเวลาที่โชคชะตาจะนำพาให้ผู้มีบุญญาธิการมาพบเจอ และนั่นก็คือท้าวชนกในพิธีแรกนาขวัญ ผู้ซึ่งได้ไถผานลงไปพบกับผอบทอง และได้พบกับทารกหญิง ผู้ซึ่งถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อเป็นนางสีดา ผู้เป็นที่รักแห่งองค์ราม และผู้เป็นชนวนเหตุแห่งการล่มสลายของกรุงลงกาตามคำสาปที่นางเวทวดีได้ตั้งไว้ทุกประการ ส่วนที่ 7 กษัตริย์ผู้รอคอยทายาท กาลเวลาได้ผ่านพ้นไปนานเท่าใดมิอาจทราบได้ ณ ผืนแผ่นดินชมพูทวีป มีนครรัฐอันยิ่งใหญ่ รุ่งเรืองและเปี่ยมด้วยคุณธรรม นามว่ากรุงมิถิลา นครแห่งนี้ถูกปกครองโดยกษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรม นามว่าท้าวชนก พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่เหล่าไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน ต่างรักใคร่และเทิดทูนบ้านเมือง อุดมสมบูรณ์ ปราศจากซึ่งโจรผู้ร้าย เรียกได้ว่าเป็นยุคทองที่แท้จริง แต่ทว่าท่ามกลางความสมบูรณ์พร้อมนั้น ในพระทัยลึกๆของท้าวชนก กลับมีเรื่องทุกโศกที่ยิ่งใหญ่อยู่เรื่องหนึ่ง เป็นความทุกข์ที่บั่นทอนจิตใจของพระองค์มาตลอดหลายปี นั่นก็คือการที่พระองค์ยังคงไร้ซึ่งทายาทที่จะมาสืบราชบัลลังก์ แม้จะทรงประกอบพิธีกรรมทางศาสนา บวงสรวง เหล่าทวยเทพ และบริจาคทานมากมายเพียงใด องค์อัครมเหสีก็ยังมิอาจทรงพระครรภ์ได้ ความเงียบเหงาภายในพระราชวัง และความกังวลต่ออนาคตของมิถิลา คือเงาเมฆที่บดบังความสุขขององค์ราชันอยู่เสมอ และแล้ววันสำคัญก็ได้เวียนมาบรรจบ นั่นคือพิธีแรกนาขวัญ พิธีกรรมโบราณอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะกำหนดชะตาความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินในปีนั้นๆ ตามธรรมเนียมปฏิบัติ องค์กษัตริย์จะต้องเสด็จลงมาจับคันไถทองคำด้วยพระองค์เอง เพื่อเป็นการเปิดปฐพีเอาฤกษ์เอาชัย ท้าวชนกในเครื่องทรงเต็มยศเสด็จมายังมณฑลพิธี ด้วยพระทัยที่มุ่งมั่น หวังเพียงให้พิธีนี้นำพาความร่มเย็นมาสู่ไพร่ฟ้า โดยหารู้ไม่เลยว่า การไถนาในครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของพระองค์ และชะตากรรมของสามโลกไปตลอดกาล ส่วนที่ 8 กำเนิดธิดาแห่งปฐพี ท้าวชนกทรงจับคันไถทองคำเปล่งวาจาอธิษฐานต่อทวยเทพและพระแม่ธรณี ก่อนจะเริ่มดำเนินนำโคอุสุภราชไถลงไปบนผืนดินอันอ่อนนุ่ม พิธีกรรมดำเนินไปอย่างราบรื่น ท่ามกลางเสียงประโคนดนตรีและเสียงแซ่ซ้องของเหล่าพราหมณ์ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น ทันใดนั้นเอง ผานไถที่กำลังไถลึกลงไปในดิน ก็ได้สะดุดเข้ากับวัตถุบางอย่าง วัตถุที่แข็งและใหญ่โตจนทำให้คันไถต้องหยุดชะงักลง ท้าวชนกทรงแปลกพระทัยยิ่งนัก นี่หาใช่รากไม้หรือก้อนหินธรรมดา พระองค์จึงทรงมีรับสั่งให้เหล่าทหารขุดดินบริเวณนั้นลงไปดูในทันที เหล่าทหารช่วยกันขุดลงไป ไม่นานนัก พวกเขาก็ได้พบกับพระโอบทองคำขนาดใหญ่ พระโอบนั้นส่องประกายสีทองอาราม งดงามวิจิตร แม้จะถูกฝังอยู่ใต้ดินมานาน แต่กลับไม่มีร่องรอยของดินโคลน หรือความมัวหมองใดๆ ติดอยู่เลยแม้แต่น้อย ราวกับว่ามันเพิ่งจะถูกนำมาวางไว้เมื่อครู่นี้เอง ท้าวชนกทรงตื่นตะลึงและสั่งให้นำพระโอบนั้นขึ้นมาเปิดออกณบัดนั้น และในวินาทีที่ฝาพระโอบถูกเปิดออก แสงสว่างอันเจิดจ้าก็พุ่งออกมาสว่างไสวจนทุกคนต้องเบื่อหน้าหนี และเมื่อแสงนั้นจางลง ภาพที่ปรากฏอยู่ภายในก็ได้ทำให้หัวใจของท้าวชนกพองโตขึ้นด้วยความปีติยินดีอย่างหาที่สุดมิได้ ภายในพระโอบนั้นหาใช่ทรัพย์สินเงินทองไม่ แต่คือทารกหินแรกเกิด ทารกน้อยผู้มีผิวพรรณผุดผ่อง ดวงพักงดงาม ราวกับนางฟ้า นอนหลับไหลอยู่บนดอกบัวทิพย์ ท้าวชนกผู้ไร้ซึ่งทายาทอุ้มทารกน้อยนั้นขึ้นมาแนบพระอุระด้วยน้ำพระเนตรที่ไหลริน นี่คือพรจากสวรรค์ คือของขวัญจากพระแม่ธรณีโดยแท้ และเพราะนางถือกำเนิดขึ้นมาจากรอยไถ พระองค์จึงได้ประทานนามให้แก่นางว่าสีดา
ส่วนที่ 9 2 คำสาป1โชคชะตา บัดนี้เรื่องราวทั้งหมดก็ได้มาบรรจบกันอย่างสมบูรณ์แล้วณกรุงลงกา ดวงจิตแห่งความอาฆาตแค้นของนนทกได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นทศกัณฐ์พร้อมด้วยคำสาปแช่งที่จะต้องต่อกรกับพระนารายณ์ในร่างมนุษย์ และณกรุงมิถิลา ดวงจิตแห่งความรักความภักดี และความอาฆาตแค้นต่อทศกัณฐ์ของนางเวทวดี ก็ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระแม่ลักษมี และถือกำเนิดขึ้นมาจากผืนดินเป็นนางสีดา พร้อมด้วยสัตว์สาบที่จะต้องเป็นเหตุแห่งความพินาศของจอมอสูรตนนั้น กงล้อแห่งโชคชะตาได้ถูกวางหมากไว้อย่างแยบยลทศกัณฐ์ผู้ถูกสาปให้ต้องมาพบกับพระราม ก็ได้ก่อกรรมสร้างศัตรูอีกหนึ่งคนขึ้นมาด้วยน้ำมือของตนเอง นางสีดาคือศูนย์รวมของคำสาปทั้งสอง นางคืออวตารแห่งพระแม่ลักษมี ผู้ซึ่งจะต้องลงมาเคียงคู่กับองค์รามตามพันธสัญญาแห่งรัก และในขณะเดียวกัน นางก็คืออวตารแห่งนางเวทวดี ผู้ซึ่งจะต้องเป็นชนวนเหตุนำพาหายนะมาสู่ทศกัณฐ์ตามพันธสัญญาแห่งแค้น การลักพาตัวนางสีดาที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต จึงหาใช่เป็นเพียงเพราะความลุ่มหลงในความงามไม่ แต่มันคือโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ด้วยคำสาปถึงสองคำที่ผูกมัดตัวละครทั้งหมดไว้ด้วยกันอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้ นี่คือปฐมเหตุอีกหนึ่งบทที่ถูกซ่อนเร้นไว้เบื้องหลังม่านหมอกแห่งมหาสงคราม รามเกียรติ์
ส่วนที่ 10 สองคำสาปหนึ่งชะตากรรม และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของปฐมเหตุ อีกด้านหนึ่งที่ถูกซ่อนเร้นไว้เบื้องหลังการถือกำเนิดของนางสีดา มหากาพย์รามเกียรติ์ที่เราได้รับรู้กันมานั้น จึงไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยคำสาปเพียงหนึ่งเดียว หากแต่การโคจรมาพบกันของสองกระแสธารแห่งความอาฆาตที่ทรงพลัง กระแสธารแรกคือคำสาปของนนทก ที่ผูกมัดให้องค์พระนารายณ์ต้องอวตารลงมาเป็นพระรามเพื่อต่อกรกับตน ส่วนกระแสธารที่สองคือคำสาปของนางเวทวดี ที่ผูกมัดให้องค์พระแม่ลักษมี ต้องอวตารลงมาเป็นนางสีดา เพื่อเป็นเหตุแห่งการล้างแค้น และนำพาทศกัณฐ์ไปสู่ความพินาศ นี่คือโศกนาฏกรรมที่น่าสนใจที่สุด เพราะแท้จริงแล้ว ทศกัณฐ์คือผู้ที่สร้างศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดขึ้นมาด้วยน้ำมือของตนเอง การกระทำอันมัวเมาในตัณหา ความทะนงตนในอดีต ได้หวนกลับมาในรูปของสตรีที่งดงามที่สุดในสามโลก ดังนั้นการที่ทศกัณฐ์ได้ยินกิตติศัพท์ ความงามของนางสีดา จนเกิดความลุ่มหลง และนำไปสู่การลักพาตัว จึงหาใช่เรื่องบังเอิญ หรือเป็นเพียงเพราะแผนการของนางสัมมนักขา ไม่ แต่มันคือชะตากรรม คือแรงดึงดูดแห่งคำสาปที่นางเวทวดีได้จุดเชื้อไฟไว้ รอวันที่จะเผาผลาญกรุงลงกาให้มอดไหม้ เรื่องราวของนนทกคือแรงผลักที่ทำให้พระรามต้องมา แต่เรื่องราวของนางเวทวดีคือแรงดึงที่ทำให้นางสีดาต้องเป็นชนวนเหตุแห่งสงครามอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้สำหรับวันนี้เรื่องราวที่สาบสูญก็ได้คลี่คลายปมปริศนาเบื้องหลังชาติกำเนิดอันซับซ้อนของนางสีดาลงแล้ว แต่จักรวาลรามเกียรติ์ยังคงมีเรื่องราวของตัวละครอีกมากมายที่รอคอยการค้นพบ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่สาบสูญบทอื่นๆ ที่ซ่อนเร้นอยู่ในมหากาพย์อย่าลืมกดติดตามช่อง Lost Story ของเราไว้ เรามีเรื่องราวบทใหม่มาให้ท่านได้รับฟังกันในทุกๆวัน เวลาทุ่มตรง พบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญ สวัสดีครับ